สวัสดีครับเดี๋ยวมาต่อกับ Wolfenstein นะครับ <laughs> ตามจริงช็อตที่แล้วนี่คือผมเล่นจนจบแล้วฮะ แบบเล่นจนจบเครดิตตัดขึ้นโล จากนั้นมาดูครับคือฮาร์ดดิสก์เต็มก่อนนะ ขวยชิบหาย <laughs> โอเค เรามาผมก็เลยดูว่ามันต่อตรงไหนฮะก็เลยต้องเริ่มเล่นตั้งแต่ต้นด่านมาจนถึงตอนนี้เพื่อจะอัดต่อ อะไรต้องแบบเผื่อพื้นที่ฮาร์ดดิสก์ไว้เยอะครับเผื่อบางทีมันไม่พอ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะจากตอนที่แล้ว เราก็ออกมาดิ ไปแล้วเพื่อนไปแล้วเอาไปเลยอยากได้เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยไปแล้วอย่ากลับบ้านแล้ว โอ้โหชิบหายแล้วผมชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ครับผมเรามาตรงนี้เราจะหลบไปเรื่อยๆครับผม แล้วสักพักเราก็จะเจอระเบิดฮะ เดี๋ยวปล่อยมันยิงไปเรื่อยๆกัน แล้วรอ regen เลือดน้ำหนึ่งฮะ โอเคสวย นี่ฮะ โอ้โอ้โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มันยิงไปแล้วเราก็จะได้ระเบิด ได้อย่างระเบิด โอเค ระเบิดสิวะ โอเค เออชิบหายชิบหาย โอ้กูคิวมึงอยู่แล้วไอสัตว์ไม่ต้อง please หรอก โอ้ชิบหายแล้วเนี่ยชิบหายแล้วเนี่ยอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู ยุ่งกับกูระเบิดระเบิดระเบิดอยู่ไหน ระเบิดมาระเบิดมาระเบิดมา ระเบิดมาระเบิดมาระเบิดมา ชิบหายละ เออแล้วละ sorry จะ sorry สอดวงสอ สามสายอะไรก็เรื่องของมึง มึงช่วยตายสักทีเถอะครับเพื่อน ช่วยตายเถอะไม่ต้องมาโอเคโอเค โอเค เชือดมันเชือดมันเชือดมันเชี่ย ขวยแล้วไงขวยแล้วไงมึงปิดเร็วจังวะอีหัวเนี่ย โอ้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  เดี๋ยวลองวิ่งไปหาระเบิดด้านนี้ดูฮะ น่าจะมีระเบิดตกอยู่บ้างครับผม โอเคมีระเบิดตกอยู่เยอะเหมือนกันนะ เพื่อน ชิบหายละ หายละสองดอกสุดท้ายนะเพื่อน โอเคสวยสวยเดี๋ยวเสือกปิดอีกละ โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วฮะ
You in there?
What is Focus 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 แล้ว spoil เลยฮะ spoil เลยว่าเฟอร์กัสไม่รอดนะครับผม
In a better place than this.
แล้วเราก็จะได้สู้กับอีด็อกเตอร์หัวดวยนะครับผม แล้วเราก็จะจับมันแทงหัวใจตอนจบ ไม่ต้องดูละปิดคลิปออกไปเลยก็ได้ <laughs> รู้เรื่องหมดแล้ว ดูมึงมีวิธีการเปิดที่บ้านนอกมากอะมึง เปิด แล้วมึงเอาปืนนี้มาจากไหนเนี่ย กูจำได้เมื่อกี้มึงมีแค่ไอ้นั่นเองนี่หว่า มีแค่มีดเองนี่หว่าไม่เอามาจากไหน เกมไม่ขี้โม้ชิบหายเลย ไปครับ อีเกราะของอีตัวนี้มันจะทำด้วยสายฟ้าเพราะฉะนั้นเราต้องไปกำจัดเกราะมันก่อน ด้วยการเปิดตรงนี้ ขึ้นไปครับผมมันมีบอลลูนลอยอยู่2อัน ออกอย่างไอเชียไม่หมดหรอวะ ดิบไอ้นี่กันนะเดี๋ยวก่อนที่มันจะหันมาหาเราใจเย็นเพื่อนใจเย็น ระเบิดระเบิด โอเคสวยเข้าไปฮะ go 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 bitch yeah you like that bitch แล้วก็ไปเอา ปฐมอาวุธ อันมหาศาลนะผมจุบจุบมา ไปครับ เดี๋ยวเราไประเบิด บอลลูนของพ่อแม่งกันดีกว่า โอ้ยมาชิบหายชิบหายใจเย็นเพื่อนใจเย็น ใจเย็นเดี๋ยวในพลมึงนี่ ใจร้อนนะเรานะฮะ เนี่ยเราก็มาขึ้นอีตรงนี้ฮะเพื่อไปยิงอีบอลลูนของมัน ซึ่งมี2อัน ปั๊ม ซึ่งบอลลูนจะคอยชาร์จเกราะให้อีนี่ฮะ เราไม่ทำลายบอลลูนเราจะฆ่ามันไม่ได้ ฮู้ เดี๋ยวก็รู้ใครตายเพื่อนย่าเดี๋ยวรู้เดี๋ยวนายก็รู้เพื่อนย่า โอ้โอ้ชิบหายชิบหายโอ้ โอ้โอ้ใจเย็นเดี๋ยวมันจะยิงอะไรกูนักหนากูเจ็บ ผมสอยบอลลูนอีกอันนะ แล้วจากนั้นเราก็สอยแม่งให้ร่วงได้ละ ตั้ม โอเค ต้องขอโทษมาในที่นี้แล้วคลิปนี้อาจจะกระตุกนิดหน่อยเพราะว่าใช้ไดร์อัดเดียวกับไดร์เกมครับผมปกติต้องแยกไดร์อัดกันมันถึงจะ ไม่กระตุกขนาดนี้ โอ้โห ตายก่อนเหรอวะเนี่ย เชี่ยแล้วไง โอ้โหยืนบวกไม่ได้จริงๆอะ ที่เราเลือดเต็มร้อยเลยนะ บอกเราต้องมาเริ่มสู้ใหม่ชิบหาย ชิบหาย ชิบหายละ ชิบหายแล้วไง โอเคไป มายิงบอลลูนอันแรกไงวู้ฮู้ ลุย ลุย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  นวดดิครับนวดดิฮะเราเฮียอะไรอยู่ล่ะ นวดดินวดดิอื้อ อื้อ อื้อ ไป บอลลูนมันลงก่อนอันนึง บับ ระวังครับผม ตึม ไปเลย เลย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  ของแป๊บหนึ่งนะ ชิบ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  พอเดี๋ยวหลังจากระเบิดบอลลูนได้เราต้องสู้มันอีกรอบฮะ เชสวยเอา motherfucker รออีนี้ระเบิดกันแล้วป่ะ โอเคผ่านละ เลย เริ่มเลยเกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้ว ถึงแล้วในเกาะในเกาะเก็บเกาะมาหน่อย โอเคป่ะ ตอนเดินขึ้นนี่แหละเราจะโดนยิงเยอะ โอ้ แม่งยิงแรงชิบหายด้วยป่ะ ไปลาก่อนเพื่อนยา บุ๊ฟ ตึม เฮ้ย here you go booby นี่ดีกว่า ไรเฟิลยิงหัวแม่งดีกว่าอยู่ไหนมันอยู่ไหนครับ จริงทำไมมันไม่เอาแบบว่าปืนใหญ่ยิงมันได้เลยถ้าเอาปืนใหญ่ยิงมันได้เลยเกมน่าจะขายดีขึ้นนะ ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น เชียนเดี๋ยววันนาย อือหือ ใจเย็นเดี๋ยวครับนายใจเย็นหน่อย ทำไมไม่ยิงต่อวะ ล่วงแล้วครับล่วงแล้วล่วงแล้วอีดอกเอ้ยอีดอกเอ้ยดูอีดอกมันอีกทีสิ ล่วงแล้วล่วงแล้วไอ้เหี้ยมันไม่ออกทางนี้ป่ะไปยืนดูในนี้ก็ได้ บัม อีดอกล่วงไปแล้วฮะ
General, before the day is done, I will have you at the end of my blade and force your surrender.
ไปสุดท้ายครับผม ก่อนที่เราจะโลเครดิตขึ้นนะฮะ แรกผมนึกว่าเราจะให้ขึ้นไอเนี้ยแม่งไม่เท่เลยคือถ้าแบบเราได้ขึ้นไอนี่นี่เกมขายดีนะคุณแม่งไททันฟอร์ปะเนี่ย อะไรประมาณเนี้ย ถ้าอย่างนั้นเราต้องเปลี่ยนกระสุนเราให้เรียบร้อยนะ มันจะเป็นศึกสุดท้ายละ เพราะฉะนั้นต้องพร้อม
Crawl down a hole, General. Won't save you. I'm coming for you.
โอเคสวย โอเคมาเริ่มกันด้วยปืนเลเซอร์กลกันก่อนแล้วกันฮะ มาเจเนโร ว่าไงครับเจเนโรเจเนโร เออ หนึ่งก็ไม่ใจเย็นใจเย็น มีให้อีก มีให้อีกเจเนโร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  เออเป็นแม็กแป๊บ รอกูก่อนนะเจเนโรแป๊บหนึ่งนะ ท่านนายพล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  ไหนวะไปเก็บกงเก็บเกาะอะไรก่อนนะ เลือดเริ่มน้อยแล้ว แกะได้แล้วครับผม เกาะได้แล้วจะรอเฮียอะไรล่ะฆ่าพ่อมัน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  นี่มันลูกสองคู่สู้ไม่ถอยใช่ไหมฆ่าพ่อมันฆ่าพ่อมันฆ่าพ่อมัน โอเคแบบ มันไอ้นี่แล้วฮะเราต้องต่อด้วย missile แล้วแบบ อืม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 ตายยังวะ อะไรเงี้ยเก็บเกาะ ตายได้แล้วมั้งตายได้แล้วมั้งเพื่อน โอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้วผมก็ใกล้จะตายแล้วผม เกือบตายยังวะ ตายเหอะตายเหอะขอร้องละ ช่วยตายหน่อยเถอะครับ ไหนแล้ววะล่วงยัง ล่วงแล้วใช่ปะ ล่วงแล้วใช่ปะ อ๋อไอ้เหี้ยมันต้องไปเปิดด้านนั้นเหรอวะ ใช่ถึงเวลาตายมันแล้วอิสลัดผักอ้าย อือ โอ้ This is a door อันนะ นี่คือวันที่มันไอ้นี่เราฮะ และนี่ก็ถึงวันแก้แค้นของเรา ล่วงส่วนในพลล่วงล่วงทำไมไม่แทงหัวมันไปเลยวะ มันจะได้ <laughs> ควย ควย ควยแล้วไง ควย ถ้ามึงยังรอดอยู่นี่มึงสุดตีนอ่ะมึงจะขี้โม้ไปแล้วอะคือระเบิดอย่างนั้นสะเก็ดระเบิดน่าจะมาประมาณล้านชิ้นได้ครับผม คือศพมันน่าจะเละกว่านั้นนะผม โอ้ มันบอกว่ากัปตันเราจะลงนุกแล้ว ลงนุกได้เลยไหม อือฮะ เมีย นี่เมียเรานี่เอง is Mother of Exile อือฮึ
Is yearning to breathe free.
Oh my god
Wretched refuge
เมียจ๋า
shore.
เมียจ๋า เมียจะทิ้งกูแล้ว
Homeless.
เมียไม่ได้แคร์กูเลยนี่หว่า
Lost.
กู
To me.
ทำไมเราไม่หนีฮะตอนแรกถ้าแม่งจะลงนุกอยู่แล้ว ทีมันก็ไปเราก็โดนนุกตายอยู่ดี เออ ลงนุกมาเลยแล้วกัน
You're clear.
<laughs> ตึม เป็นระเบิดใช่ไหม ไม่ใช่ครับผมเครดิตก็โลฮะ เดี๋ยวพื้นที่ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้เหลือเยอะ เดี๋ยว โอเค จบละ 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 จุบจุบสนุกครับผมเกมนี้แต่ว่า ภาคแรกสนุกกว่านะคุณ ลองไปเล่นภาคแรกดูWolfenstein หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ The Old Blood ครับผม อันนั้นไปเป็นนาซีซอมบี้ของจริงอะแล้วก็ สนุกมากครับ ภาคที่มันแบบเนื้อเรื่องบางทีมันดำเนินเอื่อยไปหน่อยอะแบบว่า บางทีไม่เป็นทีมเหมือนว่าเราแม่งต้องนวดนู่นนวดนี้เองทุกอย่างทำตัวละครมาเยอะใช่ไหม แต่ก็สนุกครับผมโดยรวมแล้ว โอเคครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านที่รับชม ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม ไปละ เจอกันฮะ